Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญครับ ปี 61 กันต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ 10 11 แล้วก็ 12 ครับทุกคนครับ ย้ำอีกครั้งนะสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์ข้อสอบครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะ น้องที่กำลังดูไลฟ์นี้ในเพจพี่ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนนะครับสำหรับน้องที่ดูใน YouTube ดาวน์โหลดที่ใต้ description ครับลิงก์ข้างล่าง โอเคไหมดาวน์โหลดเอกสารแล้วมาเรียนไปพร้อมๆกัน โอเคเนาะอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันดีกว่าครับ ไปลุยกันเลยนะครับมานะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มที่ข้อที่ 10 ทุกคนครับ ข้อที่ 10 เขาว่าอย่างไง ข้อที่ 10 เขาบอกว่าเฮ้ยซิกมานะครับ n ตั้งแต่0ถึง infinity เนี่ยนะครับของ cos นะครับพายส่วน 3 บวกกับ n พายยกกำลัง n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงซิกมาซิกมาคืออะไรครับซิกมาก็คือผลบวกนั่นเองจริงไหมงั้นถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเรายังไม่รู้มันจะเริ่มต้นยังไงลองกระจายขึ้นมาโอเคไหมซิกมาก็คือลองแทน n เป็น 0 บวกแทน n เป็น 1 บวกแทน n เป็น 2 แทนไปเรื่อยๆ จนถึง infinity ทีนี้ทุกคนครับถ้าพูดถึง infinity เนี่ยมันก็ต้องนึกถึงอนุกรมอนันต์ซึ่งอนุกรมอนันต์เนี่ยมันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อลำดับหรือว่าอนุกรมนั้นเนี่ยเป็นอนุกรมเรขาคณิต และที่สำคัญคือต้องเป็นอะไรด้วยครับ ต้องมี r หรือว่าอัตราส่วนร่วมเนี่ยต้องเป็นไงครับ ต้องมีค่าน้อยกว่า 1 จึงจะหาค่าได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นคือมันจะหาค่าได้เนี่ยไอ้เจ้าอนุกรมอนันต์นะครับจะหาค่าได้เนาะ จะหาค่าได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเป็นอะไรครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ เป็นนะครับเป็น อนุกรมนะครับ อนุกรมเลขาเนาะ เป็นอนุกรมเลขาที่มีทุกคนครับที่มี r เนี่ยน้อยกว่า 1 จริงไหมหรือ fr น้อยกว่า 1 นั่นเองเนาะอาจจะเป็น1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4หรือลบ1ส่วนเป็นติดลบก็ได้ลบ1ส่วน5ลบ1ส่วน6ก็ได้ แต่ขอแค่ r f ของ r เนี่ยต้องน้อยกว่า 1 จึงจะหาค่าได้จริงไหมครับฉะนั้นเราก็เดาได้เลยว่าเฮ้ย e อันเนี้ยมันเมื่อเรากระจายเนี่ยมันต้องเป็นอนุกรมเลขาแน่นอนโอเคไหมครับอ่ะพี่ก็ลองกระจายนะครับลองกระจายนะซิกมาครับทุกคนครับ n เท่ากับ 0 ไปจนถึง infinity คืออะไรนะครับ ซิกมามันคืออะไรอ่ะอันนี้คือซิกมา cos นะครับกำลัง n แล้วก็พายส่วน 3 บวกกับ n พายเนาะ อ่ะกระจายแทน n ตัวแรกด้วย 0 ก่อนแทนลงไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น cos นะครับกำลัง 0 นะครับ แล้วก็พายส่วน 3 บวกกับอะไรเอ่ย0นั่นเอง0คูณพายก็เป็น 0 ตัวต่อไปครับแทน n เป็น 1 บ้างอ่ะ cos กำลัง 1 นะครับ แล้วก็พายส่วน 3 บวกกับ1พายก็บวกกับพายนั่นเองเนาะตัวต่อไปครับเป็น cos กำลัง2ครับ แล้วก็พายส่วน3นะครับบวกกับ2พายเนี่ยเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆอ่ะพี่ขอเขียนถึงกำลัง3แล้วกันเนาะอ่ะ cos กำลัง3ครับ พายส่วน3บวกกับ3พายไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเขียนสัก4 3 4ตัวก็น่าจะเห็นภาพแล้วอย่างตัวแรกครับทุกคนตัวแรกเนี่ย cos กำลังศูนย์ไม่ต้องคิดเลยว่า cos ไอ้เจ้ามุมนี้ต้องเป็นอะไร cos กำลังศูนย์มีค่าเป็น1ไปเลยงั้นอันแรกเป็น1ไปแล้วเนาะ นะครับบวกตัวถัดไปนะครับ cos พายบวกกับพายส่วน3นึกถึงอะไรครับนึกถึงวงกลมหนึ่งหน่วยถ้าลองคิดเลขไม่ออกนะครับไม่รู้จะเริ่มไงนึกถึงวงกลมหนึ่งหน่วยเลยนะครับ ทีนี้ทุกคนครับมาเริ่มจาก0นะครับพายส่วน2นะครับพี่ขอเขียนพายดีๆเนาะพายส่วน2พายแล้วก็3พายส่วน2เนาะ นะครับอ่ะ3พายส่วน2แล้วกลับมา2พายโอเคใช่ปะอ่ะพี่ขยายนิดนึงเนาะทีนี้ทุกคนครับพายอ่ะแล้วพี่ก็เขียนตัวย่อนะ A S T C A ย่อมาจากอะไรครับ A ย่อมาจาก all ก็คือทุกค่าของฟังก์ชันตรีโกณมีค่าเป็นบวก S ย่อมาจาก sin จริงไหมก็คือคอแนนเนี้ย sin มีค่าเป็นบวกกับไอ้ส่วนกลับมันคือ cosec แล้วก็คอแนนนี้ tan มีค่าเป็นบวกนะครับกับส่วนกลับมันคือ cot และสุดท้ายคอแนนนี้ cos มีค่าเป็นบวกกับส่วนกลับมันคือ sec นะครับฉะนั้นทุกคนครับพายอยู่ตรงนี้ บวกอีกพายส่วน3ก็เป็นไงครับตกคอแนนที่ tan เป็นบวกงั้น cos ต้องติดลบแน่ๆน้องก็ไปหาอะไรครับ cos พายส่วน3 cos พายส่วน3ก็คือ cos 60 cos 60หักนิ้วก็ได้1ส่วน2งั้นข้อนี้ติดลบ1ส่วน2ครับเป็นเช่นนี้ ตัวต่อไปนะครับ cos กำลัง2นะครับแต่เป็นพายส่วน2บวก2พาย2พายตรงไหนครับ2พายกลับมาตรงนี้เนาะเมื่อบวกอีกพายส่วน3ก็ตกคอแนนนี้แสดงน้องก็คิดอะไรครับน้องก็แค่คิดไอ้เจ้า cos 60 ธรรมดา cos 60 ก็คือ1ส่วน2นะครับมันก็คือ1ส่วน2แต่อย่าลืมกำลัง2โอเคไหมอ่ะตัวต่อไปบวกกับนะครับตัวต่อไป เป็น cos กำลัง3นะครับพายส่วน3บวก3พาย3พายตรงไหนครับมันวนแบบนี้ทุกคนครับพอนี้เป็น0นะครับ2พายแล้วก็2พายแล้วกลับมาตรงนี้ที่3พายพูดง่ายๆคืออีตำแหน่งนี้จะเป็นคี่พายอีตำแหน่งนี้จะเป็นคู่พายโอเคไหมงั้นต่อเป็น3พาย7พาย9พายมันก็ไปตกอยู่ตรงนี้ จริงไหมพอตกตรงนี้บวกอีกพายส่วน3ก็ตกมาที่เดิมก็เป็นติดลบ1ส่วน2เหมือนเดิมงั้นก็ติดลบ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง3เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆพอเป็นแบบนี้ปุ๊บน้องตอบพี่ได้ไหมครับว่ามันเป็นอนุกรมเลขาหรือเปล่าคำตอบคือเป็นแน่นอนและเป็นอนุกรมเลขาที่มี a1 เป็นอะไรครับ มีนะครับ a1 เป็นอะไรเนี่ย a1 คือตัวแรกเนาะก็คือ1มี r เป็นอะไรครับ r คือลบ1ส่วน2จบแล้ว เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอนุกรมเลขาเราใช้สูตรเลยครับดังนั้นนะครับไอ้เจ้าซิกมาพี่ขอเขียนซิกมา n เท่ากับ infinity n เท่ากับ0เนาะ ไปจนถึง infinity นะครับของ cos นะครับกำลัง n พายส่วน3บวกกับ n พายเนี่ยมันก็คือผลบวกของอนุกรมอนันต์คืออนุกรมอนันต์นั่นแหละนะครับอนุกรมอนันต์สูตรคืออะไรครับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r สูตรมีแค่นี้เท่านั้นสำหรับอนุกรมอนันต์โอเคปะที่เป็นลำดับเลขานะครับใส่เข้าไปเลยครับ a 1ก็1แทนค่าเลยเดี๋ยวตอบแล้วครับ1ส่วนด้วย1ลบ r r คือลบ1ส่วน2เรียบร้อย ลบลบเป็นบวกเนาะงั้น1บวก1 2ก็กลายเป็น3ส่วน2เตะขึ้นไปข้างบนก็กลายเป็น2ส่วน3ครับงั้นข้อนี้สุดท้ายแล้วนะครับจะตอบ2ส่วน3นั่นเองครับตอบช้อยข้อไหนดูซิครับตอบช้อยข้อที่2นั่นเองนะครับงั้นข้อนี้ก็เก็บคะแนนไปง่ายๆโอเคไหมแบบนี้เนาะถ้ามีตรงไหนสงสัยนะครับน้องคนไหนที่ยังติดขัดหรือยังไงมีตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะทักแชทมาหาพี่ได้เลยโอเคปะงั้นข้อที่10ตอบช้อยข้อ2นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อถัดไป นะครับข้อที่11เนี่ยเป็นเริ่มเป็นตอนที่2แล้วตอนที่2คือระดับเลเวลเนี่ยมันจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นข้อละ4คะแนนรวม80คะแนน ตอนที่1มันเป็น10ข้อไงข้อละ2คะแนนก็20รวมเป็น100พอดีนะครับอ่ะข้อที่11เขาบอกอะไรครับจำนวนเต็ม x ย้ำนะครับว่าจำนวนเต็ม x ที่สอดคล้องกับอสมการเนี้ยนะครับอสมการเนี่ย f ของ 2x กำลัง2บวก1ลบกับลบกับ f ของลบ x กำลัง2บวก 2x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ15มีกี่จำนวนพูดง่ายๆคือถามจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการนี้มีกี่จำนวนแน่นอนครับเราจะต้องแก้หาหน้าตาคำตอบของมันก่อนจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้จำนวนเต็มเนี่ยมันมีกี่จำนวนวะโอเคปะฉะนั้นทุกคนครับเรามาลุยกันเลยทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยมันเป็นค่าสมบูรณ์จริงไหมถ้าเป็นค่าสมบูรณ์แบบนี้เราต้องถอดมันออกนะครับโอเคปะต้องถอดมันออกทีนี้การจะถอดมันออกเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยข้างในแอปเนี่ยเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับเพราะนิยามค่าสมบูรณ์เนี่ยการที่ถอดมาได้บวก หรือถอดมาได้ตัวที่ติดลบมันมีนิยามอยู่นะครับนิยามว่ายังไงนะครับ f ของ a นะครับจะมีค่าถอดออกมาแล้วเป็น a ตัวเดิมก็ต่อเมื่อไรครับ a เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0แล้วถอดออกมาได้ตัวติดลบ a ถ้า a เนี่ยมันน้อยกว่า0พูดง่ายคือถ้าตัวใน f เป็นบวกถอดมาได้ตัวเดิมถ้าตัวใน f ติดลบถอดมาได้ตัวติดลบนั่นเองโอเคเนาะฉะนั้นทุกคนครับเรามาไล่ดูตัวแรกก่อนคือตัวนี้ติดึง 2x กำลัง2บวก1เนาะทุกคนครับทีนี้น้องตอบพี่ได้ไหมว่าอี 2x บวก1เนี่ยมันมีทางจะเป็นเลขที่มันติดลบได้ไหมปรากฏว่าน้องดูให้ดีนะครับ x กำลัง2มีค่าเป็นบวกแน่ๆจริงไหมไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับคูณกับ2มีค่าเป็นบวกบวกกับ1ก็ยังมีค่าเป็นบวกแน่นอนฉะนั้นทุกคนครับเนื่องจาก อีเจ้า 2x กำลัง2บวก1ทุกคนเป็นบวกเสมอ โอเคปะหรือเป็นบวกแน่ๆครับ เป็นบวกเสมอพี่จึงได้ว่าถ้าพี่ถอดแอปมันออกมาแล้วเนาะได้ว่าอีเจ้าแอป 2x กำลัง2บวก1ถอดออกมาแล้วต้องเป็นตัวเดิมโอเคปะถอดมาแล้วต้องเป็น 2x กำลัง2บวก1ตัวเดิมเลยโอเคไหมครับอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้อ่ะมาพิจารณาตัวนี้ครับและ อีกตัวหนึ่งเนาะก็คือลบ x กำลัง2ครับบวกกับ 2x ลบ1ทีนี้ทุกคนครับพี่ขออนุญาตดึงลบมันออกมาเนาะ ดึงลบมาก็กลายเป็นลบนะครับ x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก1พอดึงลบมันออกมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับอีตรงเนี้ยมันคืออะไรครับมันคือกำลังสองสมบูรณ์ทุกคนฉะนั้นทุกคนครับมันก็คือติดลบนะครับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองทุกคนครับ ex ลบ1ทั้งหมดกำลัง2 e เนี่ยเป็นบวกแน่ๆบวกแน่ๆรวมกับ e ลบข้างหน้ามันก็เลยกลายเป็นลบแน่ๆจริงไหมเป็นลบเสมอครับไอ้นี่ จริงไหมพอเป็นลบเสมอปุ๊บพี่ก็จะได้ว่าถ้าพี่ถอดแอปออกมาแล้วมันก็ต้องติดลบจริงไหมงั้นแอปของลบ x กำลัง2นะครับบวก 2x ลบ1เนี่ยถอดออกมาแล้วต้องติดลบครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเราจะถอดแอปได้อะไรฉะนั้นเราก็แทนกลับไปในโจทย์เลยครับ ก็จะได้ครับ ตัวแรกถอดแอปได้ตัวเดิมเนาะคือ 2x กำลัง2บวก1จริงไหมถอดแอปเป็นตัวเดิมตัวต่อไปนะครับเจอลบนะครับลบตรงนี้เห็นไหมลบเจอลบตรงนี้ก็เลยกลายเป็นบวกนั่นเองก็เขียนเป็นตัวเดิมออกมาก็คือลบ x กำลัง2นะครับบวกกับ 2x นะครับแล้วก็ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ15รวมเทอมตัวที่รวมกันได้ครับ 2x กำลัง2ลบ x กำลัง2ก็เหลือ x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ 2x นะครับ แล้วย้ายนะครับ15มา e ลบ e 1กับลบ1นี่ตัดทิ้งกันไปเนาะย้าย15มาติดลบ15ครับทุกคน น้อยกว่าเท่ากับ0นี้น้องก็แยก factor ปกติแล้วทุกคนแยก2วงเล็บ ถือดึงแยก2วงเล็บนะครับพอแยกเสร็จแล้วน้องจะแยกได้ x บวก5นะครับกับ x ลบ3นั่นเองทีนี้น้องก็ไปเข้าสู่กระบวนการอะไร เขียนเส้นจำนวนนะครับกลายเป็นอสมการปกตินั่นเองเขียนเส้นจำนวนเนาะจับแต่ละอันเท่ากับ0เมื่อหาค่าวิกฤตค่าวิกฤตตัวแรกเป็นลบ5กับ3ขวามือสุดใส่บวกลบและบวกโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0เอาช่วงที่มันเป็นลบเนาะแต่ใส่ทึบตรงนี้นิดนึงนะครับมันมีเท่ากับด้วย เอาช่วงนี้นั่นหมายความว่า x ของเราเนี่ยเป็นคำตอบในช่วงนี้ครับดังนั้นเขียนสรุปหน่อย x ของเรานะครับอยู่ในช่วงปิดลบ5กับปิด3ซึ่งเขาถามว่าจะมีจำนวนเต็มกี่จำนวนไอ้ช่วงปิดลบ5กับปิด3อ่ะมีจำนวนเต็มอะไรบ้างตอบพี่ได้ไหมอ่ะจำนวนเต็มคืออะไรบ้างครับจำนวนเต็มช่วงนี้คืออะไรบ้างแน่นอนมีลบ5มีลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0แน่ๆจริงไหมอ่ะ0แน่ๆ1 2และ3นับได้ไหมมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวดังนั้นมีจำนวนเต็มอยู่9ตัวครับ ดังนั้นครับมี นะครับมี จำนวนเต็มครับ9ตัวนะครับ โอเคไหมมีจำนวนเต็ม9ตัวนั่นเองงั้นดูที่ตอบ choice ข้อไหนครับตอบ choice ข้อที่2นั่นเองครับงั้นมีจำนวนเต็มอยู่แค่9ตัวเท่านั้น get ปะแบบนี้เห็นไหมครับว่าตอนที่2มันจะเริ่ม advance นิดนึงงั้นเรื่องนี้ถ้าน้องรู้สมบัติของค่าสัมบูรณ์รู้ว่าต้องถอดค่าสัมบูรณ์นะครับมันจะแก้ได้ไม่ยากหรอกนะครับโอเคปะทีนี้เหนือสิ่งอื่นใดน้องต้องฝึกทำบ่อยๆเพื่อเกิดความชำนาญและเกิดประสบการณ์นั่นเองนะครับโอเคมาดูข้อสุดท้ายครับข้อที่12ข้อนี้จะค่อนข้างคือข้อนี้นะพี่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความรู้ที่นอกเหนือตำรานิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆนะแต่ถ้าน้องรู้เทคนิคน้องรู้วิธีเนี่ยสามารถทำข้อนี้ได้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไงครับเขาบอกให้ S เนี่ยเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกย้ำนะครับว่า S เป็นเซตจำนวนเต็มบวก โดยที่มีเงื่อนไขครับว่า n ของเราเนี่ยต้องน้อยกว่า100พูดง่ายๆคือเลขในเซต S เนี่ยเป็นเลขที่น้อยกว่า100เป็นเลขอะไรก็ได้แต่น้อยกว่า100ก็คือเริ่มแต่1ถึง99ใช่ไหมครับเซตของ S ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ n ตัวเนี้ยนะครับมีตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวก12จำนวนn ก็คือพูดง่ายๆคือ n แต่ละตัวในเซต S เนี่ยมันมีตัวหารตัวหารหมายความว่าไงตัวหารคือตัวประกอบนั่นเองทุกคนครับตัวหารก็คือตัวประกอบครับเขียนโน้ตไว้นิดนึงเนาะตัวประกอบ นะครับที่มีจำนวนเต็มบวก12จำนวน นะครับมันเป็นจำนวนเต็มบวก12จำนวน พูดง่ายคือเซตของ S เนี่ยเป็นเซตของเลขที่ไม่เกิน100ที่มีตัวประกอบอะไรครับแค่12ตัว โอเคปะ โอเคไหมมีตัวประกอบ12จำนวนพูดง่ายมีคือประกอบด้วยเลขที่ไม่ถึง100นะครับและอีเลขแต่ละเลขในที่เป็นสมาชิกของ S เนี่ยมีตัวที่หารมันน่ะได้แค่12ตัวตัวประกอบคือตัวที่หารตัวนั้นลงตัวจริงปะนะครับเขาบอกว่าถ้านะครับถ้าเกิดว่า n1 คือจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดเลยครับ n1 n1 เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดครับ n1 ตึง และก็นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าอะไรครับไอ้เจ้า n2 คือจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด n1 คือจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดใน S n2 คือจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดใน S แล้วอยากต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยแล้ว n2 ลบ n1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่วะ โอเคปะเห็นไหมข้อนี้มันต้องใช้นิดนึงบางคนบอกว่าพี่ผมจะทำยังไงผมจะต้องไล่แต่ละตัวใช่ไหมคำตอบคือ no มันมีวิธีการทำอยู่ครับทุกคนอ่ะแต่อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยมันมีจำนวนอะไรบ้างวะที่มีตัวประกอบ12จำนวนแล้วเราจะหามันยังไงจริงไหมครับอ่ะพี่ยกตัวอย่างแบบนี้พี่ขอเริ่มจากความรู้นี้แล้วกันนะครับมันจะมีวิธีการหาตัวประกอบของเลขใดๆจริงไหมโดยที่ไม่ต้องไล่เฮ้ยว่าสมมติเลข18มีอะไรหารลงตัวบ้างไม่ต้องไล่นะครับให้ทำแบบนี้ทุกคนครับจดเพิ่มนะวิธีนะครับวิธีหาตัวประกอบ วิธีหาตัวประกอบครับทุกคน ทำยังไงวิธีหาตัวประกอบพูดง่ายๆคือสมมุติว่าถ้าเราจะหาตัวประกอบของเลข a แล้วกันนะครับให้เราทำอย่างนี้ครับให้เราแยกตัวประกอบนะครับให้อยู่ในรูปแบบนี้ a กำลัง m นะครับแยกตัวประกอบของ a เนาะ a ใหญ่เนี่ยให้อยู่ในรูป a กำลัง m คูณ b กำลัง n หรือคูณไปเรื่อยๆเลยเนาะโดยที่ a เล็กกับ b เล็กเนี่ยครับโดยที่ a เล็กกับ b เล็กเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะโอเคป่ะ พูดง่ายๆคือแยกตัวประกอบออกมาอยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันจริงป่ะมันอาจจะมีหลายตัวก็ไปมันมีถ้ามันมีมากกว่า1ตัวมี2ตัวมี3ตัวก็ยกกำลัง2ยกกำลัง3แบบนี้โอเคไหมครับโดยที่ a กับ b เป็นจำนวนเฉพาะครับ นะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูแน่นอนวิธีการหานะครับ ถ้าเราสามารถเอา a มาแยก factor ให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันแล้ว นะครับตัวประกอบนะครับแล้วตัวประกอบของ a เราก็จะได้ด้วยนะครับแล้วตัวประกอบ ของ A นะครับก็จะคืออะไรครับให้น้องเนี่ยจับเลขชี้กำลังแต่ละตัวโอเคปะจับเลขชี้กำลังแต่ละตัวครับก็คือ em เนี่ย em en นะครับมาบวก 1 ถ้ามีมากกว่าตัวหนึ่งอาจจะเป็น c กำลัง c กำลัง k อะไรนี้ก็เอา k มาด้วยนะครับเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวก 1 ทุกตัวเลยครับทุกตัวมาบวก1นะครับ m บวก1นะครับ เอา m เนี่ยมาบวก 1 แล้วก็ n มาบวก 1 ทุกตัวเลยนะแล้วก็คูณกันครับมีอีกตัวหนึ่งก็บวก1แล้วคูณกัน e เนี่ยคือจำนวนตัวประกอบโอเคไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับคือตัวนี้มีเท่านี้จำนวน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะหาตัวประกอบของ12นะอ่ะ12มีตัวประกอบกี่ตัวโอเคปะ12มีตัวประกอบกี่ตัวแบบนี้เนาะ ถ้าเราสมมุติไม่อยากไล่เราก็ทำแบบนี้ครับอันดับแรกให้น้องเขียน12เนี่ยให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันให้หมดซึ่ง12มันคืออะไรนั่นเองครับมันคือ2กำลัง2คูณ3ป่ะมันคือ4คูณ3ใช่ไหมมันคือ2กำลัง2คูณ3เนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันทีนี้ทุกคนถ้าน้องอยากจะหานะครับจำนวนตัวประกอบของ12จำนวนนะครับตัวประกอบของ12มันก็คือให้น้องเนี่ยจับเลขชี้กำลังมาบวก1ครับอีนี้เลขชี้กำลังคือ2บวก1ก็กลายเป็น3เนาะแล้วก็คูณนะครับกับเลขชี้กำลังตัวถัดไปเลขชี้กำลังคืออะไรใช่0ไหมไม่ใช่มันคือ1นะ งั้นก็1บวก1นะครับ2บวก1ได้3คูณกับ2ก็เลยตอบ6จำนวนแล้วดูสิครับว่าตัวประกอบของ12มันมี6จำนวนจริงๆหรือเปล่าซึ่งมันก็จริงเพราะตัวประกอบของ12มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวประกอบคือเลขที่หาร12ลงตัวโอเคปะมันก็มี1มี2ใช่ไหมครับมี3มี4แน่ๆมี6และมี12คือตัวมันเองจบมี6ตัวเห็นปะ อันนี้คือวิธีการหาตัวประกอบแบบที่ไม่ต้องไล่โอเคไหมครับสรุปคือเอาจะหาตัวประกอบของเลขอะไรก็แล้วแต่ให้เอาเลขนั้นเนี่ยมาแยกตัวประกอบโดยนะครับให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันถ้าอยากรู้จำนวนเฉพาะถ้าอยากรู้จำนวนทั้งหมดที่เป็นตัวประกอบเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่มันหารเลขนั้นลงตัวเนี่ยให้เอาเลขชี้กำลังของแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกันหมดโอเคไหมฉะนั้นทุกคนย้อนกลับมาข้อนี้ โอเคไหมอันนี้เรารู้วิธีการหาแล้วนะทีนี้พอเป็นข้อที่12ครับ เขาต้องการ เราต้องรู้หน้าตาสมาชิกของ S จริงไหมครับจะได้รู้ว่าอันไหนมากสุดอันไหนน้อยสุดจะได้จับมาลบกันใช่ไหมครับฉะนั้นทุกคนเราต้องหากันว่าเฮ้ยแล้วมันจะต้องเป็นเลขอะไรบ้างที่มีตัวประกอบ12จำนวนจริงไหมครับฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับนะเราอยากจะทำตรงนี้ให้เป็น12จริงไหมเนี่ย ตรงนี้ให้มี12จริงไหมครับอยากทำตรงนี้ให้เป็น12นะครับอ่ะดูนะครับดูนะครับ อยากจะเป็น12ตรงนี้ให้เป็น12จำนวนซึ่งเราก็ต้องหาว่าเฮ้ย12มันคือเลขอะไรคูณกันบ้างวะได้12มันก็อาจจะเป็นเลขอะไรคูณกันครับอาจจะเป็น1คูณ12จริงไหม อาจจะเป็นอะไรครับ2คูณ6อาจจะเป็น3คูณ4จริงไหมได้12หรืออาจจะเป็น2คูณ2คูณ3ก็ได้12จริงไหม โอเคป่ะเราต้องการจะทำให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็น12โอเคป่ะ ตรงนี้เนาะเป็น12นะครับฉะนั้นการที่จะเอาอย่างดูกรณีแรก การที่จะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวก1คูณแล้วคูณกันได้เนี่ยแสดงว่าตัวประกอบของ e กรณีแรกคือ1คูณ12ครับมันจะต้องเป็นอะไรนะมันจะต้องเป็น a สมมติพี่เป็น a แล้วกันเนาะตัวประกอบนะครับ เป็นจำนวนเฉพาะที่แยกตัวประกอบแล้วเป็น a กำลัง0คูณกับ b กำลัง11จริงไหม เพราะอะไรครับเพราะเราจะเอา1มาคูณ12ได้ต้องเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาทำอะไรมาบวก1จริงไหมอันนี้เลขชี้กำลังต้องเป็น11จริงไหมเพราะบวก1ต้องเป็น12คูณกันไง get ปะ get ปะงั้นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่2ก็ต้องเป็นอะไรครับเท่าไหร่ a กำลัง1จริงไหมแล้วก็คูณกับอะไรครับ b กำลัง5จริงไหม โอเคปะเราต้องแยกตัวประกอบของเลข n เนี่ยนะของเลข n เนี่ยต้องอยู่ในรูป a คูณกับ b กำลัง5จริงไหมจึงจะเอาเลขชี้กำลังคือ1แล้วก็บวกกับเลขแล้วก็ไปบวก1เนาะแล้วก็เอาเลขชี้กำลังไปบวก1แล้วก็คูณกันโอเคปะนี่ตัวต่อไปนะครับตัวที่จะทำได้เป็น3คูณกับ4ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็น a กำลัง2จริงปะแล้วก็คูณกับอะไรครับคูณกับ b กำลัง3เนาะนี่คือกรณีที่เป็นไปได้และกรณีสุดท้ายครับเป็น2คูณ2คูณ3ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น a คูณ b แล้วก็คูณกับ c กำลัง2จริงปะ จึงจะเอาเลขชี้กำลังมาบวก1แล้วคูณกันทุกตัว โอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับเราต้องการจะหาจำนวนที่มากที่สุดกับน้อยที่สุดฉะนั้นขอหาน้อยสุดก่อนทุกคนครับการที่เราจะหาจำนวนที่น้อยที่สุดได้นะครับ หาตัวน้อยสุดก่อนแล้วกันเนาะหา ตัวน้อยสุดเนาะซึ่งตัวน้อยสุดเนี่ยเขาให้เป็น n1 ใช่ป่ะจากโจทย์นี่การเราจะหาตัวน้อยสุดได้เนี่ยเราต้องเลือกยังไงครับ เราต้องเลือกให้เลขชี้กำลังมันน้อยๆแล้วก็อีตัวฐานหรือเลขยกกำลังเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยๆเหมือนกันจริงไหมจึงได้ค่าน้อยที่สุดใช่ไหมครับ งั้นเราก็ต้องเลือกครับทุกคน เลือกให้เลขชี้กำลังน้อยๆทุกคน เลือกให้เลขชี้กำลังครับมันน้อยๆแล้วกรณีไหนที่มันน้อยๆบ้างล่ะก็คือกรณีที่เป็น a คูณ b แล้วก็คูณกับ c กำลังสองจริงไหม นี่เลขชี้กำลังน้อยสุดละ จริงปะ และเลือกฐานมันต้องมีฐานที่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ปะและเลือกฐาน และเลือกฐานครับที่เป็น เนาะที่เป็นจำนวนเฉพาะน้อยๆเหมือนกันเก็ตปะ จำนวนเฉพาะน้อยๆลายมือหรือลายแทงวะเนี่ย จำนวนเฉพาะน้อยๆอ่านออกใช่ไหมครับวันนี้เป็นลายมือหรือลายแทงนะครับฉะนั้นพี่ก็จะได้อะไรครับจะได้ n1 คืออะไร เรื่องน้อยๆนะน้อยสุดที่เป็นไปได้เลยครับตัวแรกนะครับดูสังเกตดีนะครับอีตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรถ้าสมมุติพี่ให้เป็นเลข2เลยกันน้อยๆเลยเพราะ2เป็นตัวแรกที่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ปะ2นะครับถ้าพี่เลือกเป็น2นะคูณกับ3คูณกับตัวต่อไปก็เป็น5กำลัง2เลขมันยังเยอะอยู่จริงไหมงั้นพี่ก็ต้องเอาอีตรงที่ยกกำลัง2เนี่ยเป็นเลข2แทนเพราะ2มันน้อยสุดจริงไหมจะได้ค่าน้อยๆนะครับงั้นพี่ก็จะได้เป็นอะไรครับ 3คูณ5คูณ2อีเนี่ยน้อยสุดแน่นอน เนาะคูณกับ2กำลัง2เนาะ2 2เป็น4 5 3 15นะครับ15คูณ4 60งั้นตัวน้อยสุดเป็น60แน่ๆเก็ตปะนะครับเห็นไหมทำไมพี่ถึงไม่เอาเป็น3กำลัง2เพราะ3กำลัง2มันเยอะไงจริงไหมเราต้องการค่าน้อยๆนะครับต่อไปหาค่ามากๆหาค่านะครับหาตัวมากสุดครับ และให้เป็น n 2เนาะการที่หาตัวมากสุดได้เราก็เลือกที่เลขยกกำลังมันเยอะๆจริงไหมอย่างเช่นตัวนี้ a กำลัง0คูณ b กำลัง11จริงไหมครับแต่ปรากฏว่าถ้าเลือก b เป็นกำลัง11ต่อให้พี่เลือกเป็น2 2กำลัง11มึงก็เกินแล้วจริงไหมครับ2กำลัง11เกิน100แน่นอนเพราะเขาบอกว่ามันต้องน้อยกว่า100จริงไหมครับงั้นเราก็เลือกกรณีที่2ดิจริงปะ งั้นพี่ก็จะได้ n 2คืออะไรเอ่ย n 2พี่ก็เอาเป็นอะไรดีครับทีนี้ทุกคนครับมันเป็น a คูณ b กำลัง5ถ้าพี่เอา a เป็น2แล้วเอา b เป็น3กำลัง5มึงเกินแน่ๆจริงไหมครับงั้นพี่เลยต้องเลือกเอา b เป็นเท่าไหร่ b เป็น2แล้วก็ a เป็น3แทน3คูณกับ2กำลัง5เนาะกดค่าที่ออกมาน่าจะเป็น96เห็นไหมครับก็ไม่เกิน100แล้วงั้นจบแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราได้ n 1 n 2แล้วครับดังนั้นโจทย์ต้องการอยากรู้อะไร n 2ลบ n 1นะครับเราก็เอา96ครับลบกับ60ก็เลยตอบ36ครับเรียบร้อยข้อนี้ ตอบ choice ข้อไหนครับ36ตอบ choice ข้อ3นั่นเองก็กา choice ข้อ3ไปเสร็จสับเรียบร้อยเลยโอเคปะอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีกับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับจะเป็นการดีมากเลยถ้าน้องดูพี่เฉลยหนึ่งรอบแล้วลองไปฝึกทำให้ตัวเองมันฝึกฝนบ่อยๆแรกๆอาจจะเปิดดูเฉลยนั่นแหละนะครับแต่ลองทำครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5น้องชำนาญแน่นอนโอเคไหมครับแล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปพร้อมๆกันแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราจะมาลุยโจทย์ข้อ13 14แล้วก็15กันต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะ